วันนี้มาขายขำไม่นะหนูไม่เคยขายขำหนูขายสวยมาก มาตลอดนะคะ <laughs> แต่ว่าตาเบิมนะ น่ารักจังค่ะ ขอบคุณค่ะน้องมีน <laughs> สวัสดีค่ะน้องมีน จุ๊บจุ๊บ แล้วเดี๋ยวทุกคนจะแซวหนูไหมคะว่าแว่นตาหนูพัง <laughs> ดูสิหนูก็ยังไม่เปลี่ยนเลย ต้องประหยัดนะคะ อะไรใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนนะคะ ยังไม่เปลี่ยน ยังใช้ได้อยู่เลย ถึงมันจะแบบ เอียงๆบ้างดูสิ มันจะเอียง <laughs> เออ ชัดขึ้นมาหน่อย ก็ยังชั่ว อยากทูช็อตอยากจับมือ เหมือนกัน หนูก็อยากทำงานแบบ อยากขึ้นเวทีอะ อยากแสดงแล้วอะ ไม่ได้เจอแบบทุกคนแบบ บนเวทีมานานมากแล้วนะ ใช่ไหมคะ ดีใจด้วยค่ะ มี 25M คืออะไรอะ ไม่เข้าใจอะ ดีใจด้วยค่ะ มี 25M คืออะไรคะ ค่ะมี 25M คืออะไรอะ ดีใจด้วยค่ะ มี 25M เอ๋ ตอนนี้ไม่รู้จะงงกับอันไหนดี ระหว่างหน้าผากหลักอะไรกับคามี 25M คืออะไร อ๋อ คิมิวะใช่ไหม ก็เขียนว่าคามิอ่ะ หรือว่าหนูอ่านผิดอ่ะ คามิ 25M แต่ต้องเลื่อนขึ้นไปดูเลย เนี่ย ดีใจด้วยคามิ 25M หนูก็อะไรคามิ 25M อะไรวะ Kimiwa 25M ขอโทษ เย้ ทุกคนเก่งมากเลย ที่มันมาได้ถึง 25M ก็เพราะทุกคนแหละ หนูรู้ว่าทุกคนนะช่วยกันปั่นเลยใช่ไหมคะ อยากให้หนูดีใจใช่ไหมล่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เก่งมาก โตไปพร้อมกับหนูเลยนะเนี่ย ใช่ไหม เพราะหนูอะอายุ 24 แล้ว Kimiwa 25 เห็นไหม เราโตไปพร้อมๆกัน แต่ไม่เป็นไรนะคะ ให้ Kimiwa โตกว่าหนูเยอะๆก็ได้ <laughs> หนูไม่ถือ เก่งมากเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ยังให้ความรักกับเพลงนี้อยู่ ตอนนี้ greeting หนูใกล้จะหมดแล้ว ก็จะ ตอนนี้เหลืออยู่อีก 30 คลิปค่ะ เป็น 30 คลิปสุดท้ายของครั้งนี้ครับผม ใครที่ยังไม่ได้ก็น่าจะอยู่ใน 30 คลิปนี้แหละค่ะ <laughs> คิดว่าน่าจะใช้เวลาอีกประมาณวันหนึ่งน่าจะเสร็จแล้ว เพราะว่าปกติหนูจะทำวันเว้นวันใช่ไหมคะ วันเว้นวันวันละประมาณ 20 วันนี้ทำแล้วพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้แต่งหน้า แล้วก็น่าจะทำอีกทีวันอังคารค่ะ คิดว่าวันอังคารน่าจะเสร็จ คิดว่านะ <laughs> ถ้าวันนั้นแต่งหน้าแบบว่า แต่งหน้าโอเคอะไรเงี้ย รู้สึกว่า เอ้ย มันโอเคนะ ก็จะทำได้เยอะค่ะ ถ้าวันไหนรู้สึกว่าวันนั้นแบบหน้าไม่ค่อยโอเค แบบว่าแต่งหน้าไม่ค่อยถูกใจอ่ะ ก็จะทำได้น้อยค่ะ <laughs> เพราะว่ามันต้องมองหน้าตัวเองในกล้องใช่ไหมคะ จะรู้สึกว่ามันไม่ได้สักทีเลยอะ แล้วหนูอ่ะอยากรณรงค์ให้แอป I am มีฟิลเตอร์มากเลยค่ะ คืออาจจะไม่ได้ต้องแบบฟิลเตอร์แบบอู้อลังการแบบ IG ก็ได้นะ แต่อย่างน้อยแบบว่าเหมือนในไลฟ์อย่างนี้ก็ได้แบบนิดนึงแบบว่านิดนึงอ่ะ คือนิดนึงให้หนูก็ยังดี อันนี้แบบว่าถ้าทุกคนได้อัดมาใช่ไหมทุกคนจะรู้ใช่ไหมคะว่ากล้องมันสดมาก มันสดแบบสดเกินจริงไปอีกนิดนึงอ่ะ มันสดเกินปกติไปอีกนิดนึง คือหนูว่าหนูส่องกระจกใช่ไหมคะทุกคน <laughs> เหมือนอัดอัดนะ หนูส่องกระจก แล้วหนูก็รู้สึกโอเคแล้ว แบบทาลิป แบบว่าลิปสีโอเคแล้วใช่ไหมคะ แต่งหน้าโอเคแล้ว ปัดแก้มแล้ว แต่พอมาดูในจออะ มาดูในตอนจะอัดอะ แบบสีลิปหายไปหมดเลย สีแก้มแบบหาย แล้วหนูอะ ตอนหนูอัดใช่ไหมคะ หนูจะต้องนั่งอัด แล้วหนูต้องพกลิปอยู่ข้างๆ แล้วก็คอยนั่งเติมตลอดเลย เพราะแบบพอพูดมันก็จะหลุดไป แล้วสีมันก็หายไปตลอดเลยค่ะ ก็เลยอยากรณรงค์ว่า <laughs> อยากรณรงค์ว่า ถ้าพี่ฟังอยู่ พี่คนที่ทำแอปฟังอยู่ ไม่ว่าพี่อยู่ไหน <laughs> ทำฟิลเตอร์ให้หนูนิดนึงได้ไหมคะ หนูคิดว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะคิดแบบนี้นะ มั้งนะ นิดนึง นิดเดียวก็ได้ ไม่ต้องแบบอลังการแบบ IG ที่แบบอู้เข้าแล้วสวยเลย ไม่ต้องแต่งหน้าแล้วสวยเลย แต่ว่าขอนิดนึงให้แบบได้ชุ่มชื่นหัวใจในการมองหน้าตัวเองนิดนึง ตอนนี้ผมน้องเนยยาวมากเลย ใช่ค่ะ ผมน้องเนย น้องเนยอยากไว้ยาวๆ แต่ว่าก็เสี่ยงอย่างนึง เสี่ยงว่าแบบจะโทรมไหม เพราะว่าเวลาไว้ยาวแล้ว มันจะแบบว่ามันจะโทรมง่ายอะค่ะ แล้วแม่หนูก็ บอกว่าเหมือนหนูถามแม่ว่าผมสั้นหรือผมยาวดีกว่า แม่ก็บอกว่าดีทั้งคู่เลย แม่ก็คือชมทั้งคู่ว่าดีทั้งคู่เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้คำตอบว่าอันไหนดีกว่าใช่ไหมคะ หนูก็เลยรู้สึกว่าอยากลองไว้ยาวแบบสุดๆดูสักครั้ง คือเหมือนถ้าสมมติหนูตัดอะ หนูก็จะตัดแค่ประมาณอย่างเงี้ย แล้วมันก็กึ่งใช่ป่ะ มันก็แบบปะบ่าอยู่อย่างงี้ คือใจจริงอะ อยากแบบไม่ยาวแบบยาวไปเลย ก็อยากลองตัดสั้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย คืออย่างน้อยถ้าให้มันแบบตัดก็คือตัดเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ใจยังไม่กล้าพอที่จะตัดสั้นเหมือนกัน ก็เลย ครั้งนี้ก็เลยอยากไว้ผมยาวๆดูค่ะ นั่นแหละ แล้วก็ พูดบ่อยมากคืออยากลองทำสีผม เพราะว่าช่วงเนี้ยเคยพูดบ่อยหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เคยทำไปแล้วครั้งนึงก็เป็นสีน้ำตาลเนี่ยก็เริ่มหลุดแล้ว เพราะว่าสระผมบ่อยใช่ไหมคะ แล้วก็นั่งดูคลิปที่แบบเขาไปเปลี่ยนสีผมกันอะไรเงี้ย นั่งดูคลิปแบบทำสีผมตามโรเซ่แบ็คพิงค์อย่างเงี้ย คือแบบอยากลองทำสีผมอ่อนๆแบบนั้นบ้างค่ะ ก็นั่งเปิดไล่ดูเลยอะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าใจยังไม่กล้าพอค่ะ เอาเครื่องดนตรีมาอวดหน่อย ไม่อวด <laughs> ไม่เอาค่ะ ยังไม่อวด เพราะว่ายังเล่นไม่เก่ง ไว้รอแบบเล่นได้ก่อนแล้วค่อยอวดนะ คือหนูอ่ะเพิ่งได้มาเมื่อวานค่ะ ของเพิ่งมาส่งเมื่อวานตอน เย็น แล้วแม่หนูไม่ได้บอกแม่เลยว่าหนูสั่งเครื่องดนตรี มา บอกพ่อคนเดียวค่ะ บอกพ่อว่า ก็ไม่ได้บอกว่าสั่งนะ แบบแค่คุยกับพ่อว่า จะสั่งอันนี้มานะอะไรเงี้ย พ่อก็ถามว่า เอ้ยแบบสั่งยังไงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย พ่อก็ถามแต่ยังไม่ได้บอกจริงจังว่า เอ้ยสั่งแล้วนะ สุดท้ายของมาส่งเมื่อวานค่ะ แม่อยู่หลังบ้าน แม่เดินออกมาเลย สั่งอะไรอ่ะ คือว่ากล่องมันใหญ่ว่ะ แม่ถามสั่งอะไรมา เท่าไหร่ คือแบบแม่ถามราคาก่อนแบบแรกเลย เท่าไหร่ คือแบบ ไม่แพง ไม่แพง เลือกอันถูกๆที่สุดแล้ว เอามาฝึกไงแบบอยู่บ้านแล้วมาแบบฝึกเล่นอะไรอย่างงี้ค่ะ <laughs> ตลกดีอ่ะ ชอบแบบว่าแม่แบบอยู่หลังบ้านแล้วแม่เดินมาหน้าบ้านเลยว่าอะไรสั่งอะไรมา ชอบละนาดเชียว เออรอดู หนูก็เห่อใช่ไหมคะ เหมือนเป็นคนที่แบบพอได้อะไรใหม่ๆมา ก็จะเห่อเหมือนที่ตอนเปลี่ยนสีผมอ่ะ ก็จะมีกำลังใจในการทำนู่นทำนี่ อย่างเช่นแบบอัด greeting หรือมาอะไรเนี่ย เพราะอยากมาอวดสีผม <laughs> อย่างเมื่อวานเครื่องดนตรีหนูมาใช่ไหมคะ หนูก็แกะเลย แกะกล่องเลย แกะกล่องหน้าบ้าน แล้วก็ยกเข้ามาในบ้าน ปุ๊บ ก็นั่งเล่น นั่งแบบเปิดดูคลิปใน YouTube เลยค่ะว่า พื้นฐานทำยังไงนะ เล่นยังไงนะ แล้วก็หาแบบเพลงง่ายๆ โน้ตเพลงง่ายๆ ลองเล่นดูนะคะ ก็ เอ้ย พอได้อยู่นะ เพราะว่าคิดว่าเพลงที่ง่ายที่สุดสำหรับเครื่องดนตรีชนิดนี้เลยค่ะ ก็พอ แบบทูๆไทยๆไม่ได้ค่ะ เห่อมากเมื่อเช้ามาใช่ไหมคะ กินข้าวเสร็จก็รีบแบบไปนั่งเล่น นั่งฝึกเพลงที่ฝึกเมื่อวานค่ะ <laughs> เห่อก็จะดูว่าจะเห่อได้อีกกี่วันนะคะ แต่ว่า ตั้งใจเพราะว่า อยากเล่น <coughs> อยากเล่นให้ได้ เหมือนให้มันติดตัวเฉยๆ ทุกคนอย่าเพิ่งคิดไปไกลนะคะ มันไม่ได้มีอะไรนะคะ บางคนอาจจะคิดไปแบบ เอ๊ะ หรือว่า หนูเห็นมีคนคิดนะว่า หรือว่าในซีรีส์ต้องเล่นเครื่องดนตรีหรือเปล่า <laughs> ทุกคนอย่าเพิ่งคิดไปนะ เพราะว่ายังไม่ สำหรับหนูนะคะ ซีรีส์ยังไม่มีอะไรคืบหน้าสำหรับหนูนะ ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ก็คือ ทุกคนน่าจะได้รู้จักแบบน้องๆที่พูดกันว่าซีรีส์คืบหน้าไปประมาณนิดนึงแล้ว คือมันนิดนึงจริงๆอะค่ะ นิดนึงก็คือ ได้มีการ เรียกเข้าไปคุยแบบว่า คุยเหมือนให้คุยกับพี่ผู้กำกับว่า เอ๊ะ เราเป็นยังไง คือ มาสักพักใหญ่ๆแล้วว่า เราเป็นคนยังไง หรือว่าลักษณะยังไง เหมือนคุยเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกนั้นยังไม่มีอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องดนตรีก็ยังไม่ได้เกี่ยวเนื่องอะไรกับนี้นะ หนูก็คืออยากเล่นเฉยๆนะคะ เพราะว่าหยุดไง มันอยู่บ้านก็เลยอยากเล่น ค่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้ มีความสุขมากๆ แล้วก็ร่างกายแข็งแรง ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือร่างกายแข็งแรงแหละ แล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ สู้ๆกับทุกอย่าง ผ่านสถานการณ์ ไปให้ได้ ฮึบฮึบฮับ